สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Botanica House Botanica House เป็นคาเฟ่ในสวน เป็นคาเฟ่เล็กๆเลย อยู่ในสวนแถว พุทธมณฑลศาลายานะคะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศด้านหน้า ของร้านเนาะ ก็จะเป็นแบบ feel แบบสวน มีที่นั่ง มีมุมแบบ Rose Garden Flower Garden นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในร้านเราค่ะ เข้าไปดูในร้านกันค่ะ ในร้านก็มีขาย เป็นขนมเครื่องดื่มราคาไม่แรงด้วยต้องบอกตรงๆว่าราคาคาเฟ่นี้ยังไม่เทียบเท่าสตาร์บัคจ้า ที่สำคัญต้องบอกเลยว่าคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่ขนมเค้กอร่อยมาก อร่อยเกือบทุกเมนูของขนมเค้กจริงๆ แล้วก็เจ้าของร้านเป็นคนทำขนมเองด้วยจ้า อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบ feel เหมือนเรานั่งอยู่แบบสวนอังกฤษอะ ประมาณนั้นนะแก จริงๆ เขาเป็นร้านเล็กๆ ที่ถือว่าเป็นร้านลับเลยก็ได้ อยากแนะนำให้ทุกคนมาลองดูนะคะ ขนมอร่อย เจ้าของร้านน่ารัก บรรยากาศดี เชื่อเถอะลองมา ไม่ไกลจากมหิดลศาลายามากค่ะ มาเลย